อายุ สี่สิบ แต่ยังไม่มีบ้านไม่มีรถ แปลว่าล้มเหลวจริงหรือไม่ สวัสดีครับทุกคน ผมตะวันจากช่องเป็นตุเป็นตะ วันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนึ่ง ที่หลายคนอาจกำลังเผชิญอยู่ หรือไม่ก็แอบกังวลอยู่ในใจ อายุ สี่สิบ แล้ว แต่ยังไม่มีบ้าน ไม่มีรถ แปลว่าล้มเหลวจริง ๆ หรือไม่ เพราะตั้งแต่เด็กเราอาจถูกปลูกฝังมาตลอดว่า โตขึ้นต้องมีบ้านสักหลัง รถสักคัน มีครอบครัวที่อบอุ่น ถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ แต่ถ้าวันนี้คุณอายุ สี่สิบ แล้ว ไม่มีบ้าน ไม่มีรถ แล้วมันผิดตรงไหน ภาพที่ถูกปลูกฝัง ลองนึกย้อนกลับไปสมัยเด็กๆนะครับ เวลาที่เราดูโฆษณา ดูละคร หรือว่าฟังผู้ใหญ่เล่าเรื่องในชีวิตนะครับ มันมักจะมีภาพความสุขแบบเดียว คือมีบ้านสองชั้นสีขาว มีรั้ว มีรถจอดอยู่หน้าบ้าน ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา มีพ่อแม่ลูกยิ้มแย้ม มันถูกวาดเป็นภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่พอโตขึ้นมา เราเลยเหมือนถูกตั้งโจทย์ว่า ถ้าอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เราจะต้องมีตามนั้น ไม่งั้นถือว่าชีวิตไม่สมบูรณ์ แต่ในความจริง ชีวิตของแต่ละคนไม่ได้ถูกเขียนด้วยสูตรสำเร็จเดียวกัน บางคนเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป และนั่นก็ไม่ได้ผิดอะไรเลย ความจริงของวัย สี่สิบ สมมติว่ามีคนคนหนึ่งทำงานมาเรื่อยๆ ตั้งแต่เรียนจบจนตอนนี้อายุ สี่สิบ เขาอาจจะไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่มีรถส่วนตัวไว้ขับ แต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ มีงาน มีเพื่อน มีครอบครัว มีสิ่งที่รัก และยังคงยิ้มได้ แล้วถามว่าเขาล้มเหลวไหม คำตอบคือไม่เลยครับ บางคนไม่มีบ้านเพราะเขาเลือกที่จะเช่าอยู่ แทนที่จะกู้เป็นหนี้สินระยะยาวเป็นสิบสิบปี บางคนไม่มีรถ เพราะเขาอยู่ในเมืองที่มีรถไฟฟ้า รถสาธารณะที่มันสะดวก หรือไม่ก็อยากจะเก็บเงินไว้ไปทำอย่างอื่นมากกว่า บางคนไม่มีบ้านไม่มีรถ เพราะเขาเลือกที่จะใช้เงินกับสิ่งที่ตัวเองมีความสุขในแต่ละวัน นี่คือความจริงที่หลายคนมองข้ามว่าการที่ไม่มีทรัพย์สินบางอย่าง ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะล้มเหลว คุณค่าที่ไม่ได้วัดจากทรัพย์สิน ผมอยากจะชวนให้มองว่าจริงๆแล้วคุณค่าของชีวิตมันวัดจากอะไร ถ้าเรามีบ้านแต่สุขภาพไม่ดี ทำงานหนักจนป่วยตลอดเวลา มันคือความสำเร็จจริงๆหรือ ถ้าเรามีรถหรู แต่กลับไม่มีเวลาไปเจอพ่อแม่ ไม่มีเวลาให้ครอบครัว มันคือชีวิตที่น่าอิจฉาจริงๆหรือไม่ ตรงกันข้าม บางคนไม่มีบ้าน ไม่มีรถ แต่เขามีความสุข สุขภาพแข็งแรง ตื่นเช้ามีเวลาออกกำลังกาย มีเวลาอยู่กับครอบครัวทุกวัน บางคนเลือกใช้เงินไปเที่ยว ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เจอผู้คน ได้เห็นโลกกว้าง บางคนไม่มีหนี้ ไม่มีพันธะทางการเงิน กลายเป็นคนที่มีอิสระ กว่าคนที่ดูเหมือนจะมีทุกอย่างเสียอีก ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยครับ และมันไม่ควรถูกวัดด้วยบ้านหรือรถเท่านั้น มุมมองใหม่ชีวิตที่เลือกเอง เมื่ออายุ สี่สิบ แล้วถึงไม่มีบ้านไม่มีรถ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะล้มเหลว เพราะสิ่งที่สำคัญจริงๆ คือเราได้ใช้ชีวิตตามแบบที่เราเลือกแล้วหรือยัง บางคนมีเป้าหมายอยากเก็บเงินไปลงทุนในตัวเอง อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ บางคนเลือกเส้นทางงานที่อาจจะไม่ได้เงินเยอะ แต่ได้ทำในสิ่งที่รักและมีความสุข บางคนให้ความสำคัญกับเวลาและความสัมพันธ์มากกว่าทรัพย์สิน นี่ต่างหากคือความสำเร็จของชีวิต การได้เลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ ไม่ใช่ตามที่สังคมต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอายุ สี่สิบ แล้ว ยังไม่มีบ้าน ยังไม่มีรถ ไม่ต้องรู้สึกผิดครับ ไม่ต้องรู้สึกผิดว่าชีวิตจะแพ้ใคร เพราะชีวิตของเราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแข่งขัน ว่าใครมีบ้านก่อน ใครมีรถก่อน เราเกิดมาเพื่อหาความหมายของชีวิตในแบบของเราเอง บ้านหรือรถเป็นเพียงสิ่งของ แต่ความสุขความสัมพันธ์ และอิสระทางจิตใจต่างหาก นี่คือของจริง จำไว้นะครับ สี่สิบ ปีแล้ว ไม่มีบ้าน ไม่มีรถ แล้วยังไง ขอแค่เรามีชีวิตที่เราเลือกเอง มีความสุขกับมัน และนั่นคือชีวิตที่สำเร็จแล้ว ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ และคุณล่ะครับ ถ้าวันนี้ต้องเลือก คุณอยากได้บ้านหลังใหญ่ รถหรู ชีวิตที่สุขสบายในแบบของคุณเอง อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไป วันนี้สวัสดีครับ